คุณผู้ชมจงวิเคราะห์สรุปแชทหลุดของ ท่านนายพลเนี่ยนะครับที่เผยแพร่ออกมากรณีของนายอิคคิวที่เป็นคำอบรมสั่งสอนของพ่อที่มีต่อลูกแล้วก็เป็นนักเรียนเตรียมทหารที่บอกว่าต้องให้ลูกนั้นเนี่ยนะครับเวลาจะเลือกเมียต้องเลือกผู้หญิงที่บริสุทธิ์พรหมจรรย์บริสุทธิ์หรือต้องซิงเท่านั้นถ้าพูดกันง่ายๆเป็นภาษาชาวบ้านจนเกิดการวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางซึ่งต่อมาคุณพ่อท่านนายพลเนี่ยนะครับออกมาปฏิเสธนะว่าเป็นของปลอมนะครับคุณผู้ชมครับแล้วคนที่เอามาเผยแพร่ตั้งแต่ต้นเนี่ยก็จะถูกดำเนินคดีด้วยถูกว่าโอ้โหบิดเบือนใส่ร้ายโจมตีนะพ่อไม่เคยสอนลูกแบบนั้นแต่ผมถึงบอกไงคุณผู้ชมต้องวิเคราะห์คุณผู้ชมครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยหนุ่มกรรชัยนะครับออกมาเปิดเผยนะว่าเจ้าตัวได้คุยกับแม่น้องจีจี้นะฮะ บอกว่าประเด็นที่บอกว่าเป็นแชทปลอมเนี่ยนะครับแม่น้องจีจี้ยืนยันกับผมก็คือหนุ่มกรรชัยเนี่ยบอกว่า มันเป็นของจริงนะฮะแชทนี้น้องจีจี้เคยเอามาให้คุณแม่ดูก่อนที่จะเสียชีวิต1 ปีและก็เป็นข้อความเดียวกันนะครับซึ่งคุณแม่ได้ตั้งข้อสังเกตว่าฝ่ายชายน่าจะแคปแล้วส่งต่อให้กับน้องจีจี้ดูตอนมีปัญหากันในครั้งนั้นทางน้องจีจี้จึงเอาแชทนี้ส่งให้คุณแม่เพื่อปรึกษาคุณแม่อีกทีหนึ่งนะครับอ้าว ผมถึงบอกไงฮะว่าจงวิเคราะห์คือมันเป็นแชทที่คล้ายๆกับว่าพ่อเนี่ยนะอบรมสอนลูกว่าลูกจะมีแฟนจะเอาเมียเนี่ยนะ ดูแม่ของลูกเป็นตัวอย่างดูแม่ของลูกนะดูเมียพ่อเนี่ยว่ากันง่ายๆนะครับ บริสุทธิ์อะไรเงี้ย ก็สอนลูกว่าให้เอาผู้หญิงที่บริสุทธิ์ไม่เคยผ่านผู้ชายคนไหนมา หรือถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านก็คือยังซิงอยู่อะนะคนก็เลยวิพากษ์วิจารณ์โห ท่านนายพล นะสอนลูกแบบนี้เหรอต่อมาท่านนายพลก็บอกเฮ้ยปลอมนะของปลอม เดี๋ยวจะแจ้งความดำเนินคดีเลยคนที่เอา แชทนี้มาเผยแพร่มันไม่ใช่ของจริง หนุ่มกรรชัยบอกเอ้าไปคุยกับแม่ของน้องจีจี้น้องจีจี้เคยเอาให้คุณแม่ดูมาก่อนนะครับ ตอนที่มีปัญหาบอกว่าเนี่ยดูสิ ลูกกับพ่อเขาคุยกันแบบเนี้ยเขาก็มาปรึกษาคุณแม่ผมถึงบอกไงฮะว่าคุณผู้ชมจงวิเคราะห์ นะวิเคราะห์อันแรกก็คือใครพูดจริงใครพูดโกหกมันเป็นแชทของจริงหรือเปล่าวิเคราะห์อันที่สองก็คือ โอ้โห ถ้าพ่อสอนลูกคนหนึ่งเดี๋ยวนี้มันต้องสอนแบบนี้ไหมเป็นคำสอนที่ถูกหรือไม่ถูกอันนี้เราไม่รู้อะนะขึ้นอยู่กับมุมมองหรือเปล่า แล้วยิ่งพ่อเป็นถึงท่านนายพลนะครับรวยด้วยนะไม่ใช่เล่นๆนะครับดูจากภาพโอ้โห แต่งตัวเนี่ยเงินทองเยอะบ้านช่องนี้รวยมากคนก็คงถามว่าร่ำรวยมาจากไหนเพราะว่าเป็นข้าราชการหรือมีมรดกอีกหรือเปล่านะหรือขายที่ดินอีกหรือเปล่า หรือ เล่นเหรียญคริปโตหรือเปล่า อันนี้เราก็ไม่รู้จริงๆนะครับส่วนคุณอิคคิวนั้นเนี่ยนะครับเห็นบอกว่าวันนี้จะเผาแล้วนะครับก็เผาเร็วมากนะก็ต้องใช้คำว่าเร็วปกติงานของลูกคนใหญ่คนโตเนี่ยก็จะมีแขกเหรื่อเยอะแต่ว่างานนี้ค่อนข้างเงียบนะครับแล้วก็ยังไม่รู้เลยครับว่าบทสรุปสุดท้ายของเรื่องนี้เนี่ยมันจะเป็นอย่างไรต่อไปเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนก็ตั้งคำถามกันเข้ามาเยอะเหลือเกินครับคุณผู้ชมครับ ผมต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงนะครับที่สนับสนุนสินค้าชุมชนรสชาติคุณภาพเยี่ยมจากยุคลนะครับวันนี้ผมมี2ผลิตภัณฑ์นะครับจาก2จังหวัดเลยนะครับอันนี้เป็นเกรดพรีเมียมเลยนะฮะอันนี้ก็คือหมูแผ่นนะจากนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมคุณผู้ชมครับโอ้โหแผ่นเนี่ยกรอบบางหอมอร่อยเป็นอย่างมากอันนี้หมูแผ่นนะฮะจากนครชัยศรีคุณผู้ชมครับเป็นชุมชนที่นั่นนะครับอันนี้ปลาสลิดก็ได้กินกันมาพักใหญ่แล้วนะฮะปลาสลิดทอดจากยุคลนะครับหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับ ถ้าเป็นหมูแผ่นนะครับชุดละ99บาทนะครับชุดละ99บาท100กรัมพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ไลน์คุณผู้ชมสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับมันก็จะชัวร์มากนะครับเพราะว่าได้คุยกับทางทีมงานโดยตรงแล้วถ้าไม่เป็นอีกเข้าไปใน inbox หรือว่ากล่องข้อความก็ได้นะครับลิงก์ไลน์นั้นจะอยู่ทั้ง YouTube ทั้ง Facebook หรือถ้าไม่รู้จริงๆก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาก่อนนะครับอันนี้เป็นหมูแผ่นนะฮะที่ผมไปกินมาแล้วผมชอบมากนะครับ ชุดละ99บาทเท่านั้นเองคุณผู้ชมครับนะ ชุดละ99บาทน้ำหนัก100กรัมนะครับเราจะแพ็คจัดส่งไปอย่างดีเพื่อลดการกระแทกให้ได้มากที่สุดนะครับคุณผู้ชมครับอร่อยมากครับกินเนี่ยโอ้โหมันกรอบมันกระแทกแล้วมันเหมือนกับละลายในลิ้นอ่ะเหมือนกับกินขนมขบเคี้ยวต่างๆแต่เป็นหมูแผ่น นะแล้วก็ได้ คุณค่าทางอาหารแล้วก็ได้สนับสนุนชุมชนสนับสนุนทีมข่าวของยุคลด้วยนะครับนี่ฮะหมูแผ่นนะหรือปลาสลิดอันนี้จากดอนเจดีเลยครับเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับปลาสลิดที่นั่นเพราะเนื้อมันจะนุ่มมันจะมีกลิ่นหอมนะไม่เหมือนปลาสลิดที่อื่นบางบ่อเขาก็ดีไปแบบนึงดอนเจดีสุพรรณบุรีเขาก็ดีอีกแบบนึงนะผมจะใช้ไซส์ปลาสลิดประมาณ3นิ้วเห็นไหมประมาณ3นิ้วผมนะอ้วนๆหน่อยนะครับถ้ามาตอนตากมาเนี่ยนะครับ มันจะประมาณ8 9 10 ตัวโลประมาณนี้นะแต่พอทอดปุ๊บน้ำหนักมันก็จะลงหน่อยนะครับ4ตัว169บาทเท่านั้นนะครับทอดสดใหม่นะฮะตามออเดอร์เลยนะครับคุณผู้ชมสั่งมาทีมงานเตรียมปลาทอดส่งน้ำมันเปลี่ยนตลอดเวลานะครับเพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ทานของใหม่เสมอนะฮะสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างจะมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้ามาครับใต้คอมเมนต์ไม่ว่าจะ Facebook หรือว่า YouTube นะหรือไม่ก็ Inbox ครับกล่องข้อความเพจ EasyYukhon หรือว่า Normal ยุคลที่คุณผู้ชมดูข่าวอยู่ณขณะนี้ก็ได้ แหมเนี่ยปลามันจะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ นะอันนี้เพิ่งทอดแล้วก็แพ็คแล้วก็มาถ่ายคลิปนะให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าเอ๊ะมันจะออกมาเป็นแบบไหน หากินยากหน่อยนะฮะถ้าเป็นคนแถวแถวโซนภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้เนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่คนภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลสมุทรปราการสุพรรณบุรีเนี่ยเขาค่อนข้างจะมีทานอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเป็นภาคอื่นๆเนี่ย คือหาของที่คนตั้งใจทำมากนะผมเป็นนักข่าวไงนะเวลาทำก็ซีเรียสเหมือนกับศึกษาข้อมูลค้นคว้าในการทำข่าวนั่นแหละและที่สำคัญต้องเป็นของที่เรากินเองจริงๆนะฮะอันนี้ปลาสลิดจากดอนเจดีสุพรรณบุรีนะฮะ169 บาทต่อ1แพ็ค อันนี้จากนครชัยศรีอิมพอร์ตฮะนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับหมูแผ่นจากชุมชนคุณผู้ชมดูสิโอ้ชุดละ99 บาทเท่านั้นนะครับหรือจะสั่ง2ชุดพร้อมกันเลยก็ยังได้คุณผู้ชมครับเนี่ยมีทั้งหมูแผ่น1ชุด99นะครับ ปลาสลิด1ชุด169นะครับเพราะว่าค่าจัดส่งมันก็คิดตามของจริงนะฮะของทางเราจะใช้ของไปรษณีย์เป็นหลักนะเนี่ยครับ นี่เป็นสินค้าอันนี้เป็นตัวใหม่นะใครที่ยังไม่เคยทานเนี่ยลองไปทานดูนะครับเนี่ยฮะเป็นตัวใหม่ ปีนี้ผมก็กะว่าช่วงนี้ผมก็กะว่าเอาขายประมาณเท่านี้ก่อนตามผลิตภัณฑ์ที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละนะครับเพราะว่าก็เยอะละนะผมก็ทำงานหลายอย่างเดี๋ยวจะไม่มีแรงทำงานอย่างอื่นซะก่อนนะครับนี่ฮะหมูแผ่นโอ้โหนะผมภูมิใจมากคือไปได้กินแล้วโอ้โหว้าวเลยอะพอว้าวปุ๊บ นะงั้นก็เอาไปขายกับคุณผู้ชมได้กินนะครับได้สนับสนุนชาวบ้านชุมชนด้วยรายได้ส่วนหนึ่งผมก็มาทำทีมข่าวนะครับ นะเหลือตกอยู่ที่ผมไม่เท่าไหร่นะบางครั้งไม่เหลือซะด้วยซ้ำไปเพราะว่าก็ต้องเป็นค่าจ้างให้กับทีมงานแอดมินนะคนทำกับข้าวคนทำอะไรแบบเนี้ยนะมันก็เยอะอยู่ไม่ใช่น้อยๆนะครับนี่หมูแผ่นนะหมูแผ่นผมทำอาชีพสุจริตครับใครจะว่าใครจะดูถูกอะไรยังไงผมเนี่ยนะครับก็ช่างเขาเถอะนะผมไม่ได้ไปขายยาบ้าผมไม่ได้ไปค้าอาวุธปืนเถื่อนนะครับนะ ผมนี่ภูมิใจนะเพราะผมเป็นลูกหลานแม่ค้า เป็นผู้เป็นคนมาจนถึงทุกวันนี้ก็แม่ผมนั่นแหละส่งเสียนะครับ นะเป็นลูกหลานแม่ค้าเพราะฉะนั้นอาชีพค้าขายคืออาชีพของคุณแม่ผมที่ผมเคารพนะแล้วก็ภาคภูมิใจเป็นอย่างมากนะครับหากคุณผู้ชมอยากสนับสนุนทีมข่าวปากเป็นปากเป็นเสียงแล้วก็เลือกแต่ของที่แน่นอนครับ สดใหม่มาให้กับคุณผู้ชมนะครับ หมูแผ่นครับ 99 บาทเท่านั้นน้ำหนัก100 กรัมอร่อยมากกรอบมากถ้าคุณผู้ชมเคยกินที่ไหนแล้วเนี่ยรู้สึกว่าที่เคยกินมันอร่อยเนี่ยนะลองตัวนี้ดูนะลองตัวนี้ดูนะคือมันได้ทั้งความอร่อยคุณภาพความจริงจังความซีเรียสสนับสนุนผลิตภัณฑ์จากชาวบ้านตอนนี้ทุนใหญ่ปลาใหญ่จะกินปลาเล็กกันหมดแล้วนะ แล้วก็ได้เงินมาหล่อเลี้ยงองค์กรข่าวเล็กๆเป็นปากเป็นเสียงของชาวบ้านกล้าพูดกล้านำเสนอนะแล้วก็สามารถจ้างงานในชุมชนก็สามารถสนับสนุนผลิตภัณฑ์สินค้าของยุคลได้นะครับสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือ ในกล่องข้อความครับ inbox ก็พิมพ์คำว่าสนใจเข้าไปได้เอาชัวร์สุดครับด้านล่างคอมเมนต์ครับมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็กดเข้าไปในลิงก์ไลน์สั่งซื้อในนั้นได้เลยนะครับจะได้พูดคุยกับทางทีมงานไม่ว่าจะทาง Facebook หรือว่า YouTube ก็ตามแต่นะครับอันนี้99เท่านั้นนะครับ ส่วนอันนี้ก็169จากดอนเจดีสุพรรณบุรีเดี๋ยวอัดคลิปเสร็จก็ว่าจะจัดแล้วเนี่ยนะครับ <laughs> ก็ว่าจะจัดแล้วนะครับก็ฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับที่รักแล้วก็ที่เอ็นดูที่สนับสนุนพวกเรามาโดยตลอดแม้ว่าจะโดนดูถูกเหยียดหยามอย่างไรก็ตามแต่ว่าการทำองค์กรข่าวนะครับมันก็ต้องมีลูกน้องมีทีมงานมีค่ารถมีค่ารามีค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆมากมายนะครับผมในฐานะที่เป็นหัวหน้าเป็นผู้นำองค์กรนะครับก็ต้องรับผิดชอบหนักสุดก็คือต้องหาเงินเข้า นะก็ได้คุณผู้ชมนี่แหละครับคอยสนับสนุนผมก็ไม่รับบริจาคนะลืมบอกไป ไม่รับบริจาคใครจะเอาเงินเอาทองมาให้เนี่ยไม่เอานะครับผมขายของผมยืนอยู่ด้วยลำแข้งผมจะดีกว่าก็ต้องกราบขอบพระคุณอย่างสูงที่สนับสนุนกันมาโดยตลอดไล่ตั้งแต่แหนมมาแล้วตั้งแต่เปิดตัวนะจนได้รับความนิยมสูงที่สุดณขณะนี้และผมจะทำให้ดีที่สุดไม่ทำให้ผิดหวังกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ